อย่างเก่งก็ได้อยู่ประมาณเท่าเดิมคือ150เพราะอะไรรู้ไหมเพราะอย่างว่าโอเคปารีสเขาได้มาเยอะ ยุคที่แล้วยุคคุณพิธาคือยุคบูมสุดขีดแล้วล่ะ
อันนี้คือที่สุดแล้ว
ผมว่าถึงที่สุดแล้วบูมสุดขีดแล้ว
คือจุดสูงสุดแล้ว
ทีนี้ถ้าพรรคประชาชนพลาดท่าให้กับบ้านใหญ่ในเขตเมืองใหญ่ต่างๆทั่วประเทศนั่นหมายถึงสสเขตก็จะลดลงแล้วดีไม่ดีเขาอาจจะโดนภูมิใจไทยแซงเอา
ตัวคุณเท้งณัฐพงษ์เนี่ย เทียบคุณพิธาไม่ได้เลย
โอ้คนละเรื่อง
ยังไม่ได้
อย่า <laughs> ไปเทียบเพราะผมว่าตอนนี้เหล่าบ้านใหญ่ทั้งหลายเขารู้วิธีแล้ว ในการเอาชนะกระแสของ สีส้มในเขตเมือง ยกเว้นกรุงเทพนะไม่นับเพราะผมเชื่อกรุงเทพเนี่ย
ตัดออกไปเลย
เขาอาจจะกวาดถ้าไม่มีใครเด่นขึ้นมาจริงๆนะสีส้มจะกวาดหมดแต่ครั้งนี้ไม่มีสีแดงให้เหลือแล้ว
เปอร์เซ็นต์สูงที่จะสูญพันธุ์ในกรุงเทพเลยสีแดง
สีแดงหัวหน้าสูญพันธุ์แน่ ไม่มีครับในกรุงเทพไม่มีแน่นอนผมการันตีได้เลย
แม้แต่ภูมิใจไทยก็ไปเบียดที่นั่งก็ลำบาก
มีคนพูดว่าภูมิใจไทยอาจจะได้สสกรุงเทพอันนี้ต้องรอดูก่อน
ว่าจะถึง
รอดูคะแนนก่อน ว่าเขาสามารถแย่งคะแนนมาสู่เขาได้ไหมเขาสามารถแย่งถ้าเขาสามารถดึงคะแนนเพื่อไทยเก่านะมาอยู่กับเขา ดึงคะแนนสีเหลืองเก่า
ไปอยู่เขา
ของรวมไทยสร้างชาติมาอยู่กับเขาถ้าเขาทำงี้ได้แล้วสามารถแกะบางส่วนออกจากสีส้มมาได้ ก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะได้เก้าอี้บ้าง
ในกรุงเทพ
ในเขตกรุงเทพมหานคร